ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ทางนะครับมาถึงศาลแม่ฮันนี่แล้วนะครับ ต่องวดเลยนะครับผมนะครับ วันนี้วันที่เราจะมาขอรัฐบาลไทยของงวดวันที่นะครับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงแม่ฮันนี่แล้วนะครับแล้วจะให้คุณแม่นะครับ ผู้ดูแลศาลนะครับเป็นคนขอนะครับ ที่ตรงนี้นะครับผมน้องอิงนะครับ ผมจับให้สองสองห้านะครับสองสองห้าแล้วก็สองสามนะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าใดมีโชคนะครับ ผมเดี๋ยวงวดนี้นะครับน่าจะมีการมาอะไรอีกหรือไม่อย่างไรน้องอิงจะมาจับอีกหรือไม่อย่างไรนะครับ ติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะขอต่องวดเลยนะครับ ว่าแม่ที่ดูแลศาลนี้ท่านจะจับปิงปองให้เราเป็นตัวไหนเพื่อที่จะได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ต่องวดเลยนะครับเอาไปเป็นแนวทางเด้อย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวเราไปขอแม่ฮันนี่ก่อนแล้วเราก็จากนั้นก็ให้คุณแม่จับปิงปองให้นะครับถ้าใดเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอคนละแชร์เท่านั้นนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวไปกราบไปไหว้ก่อนเด้อครับท่านผู้ชมนะครับมาถึงแล้วนะครับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมนี่พี่น้องนะครับเอ็มนี่เดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับไปกราบไปขอแม่นะครับหลังจากนี้ก็ใส่คุณแม่ผู้ดูแลศาลนะครับเพิ่นอันนี้นะครับเพิ่น จุด เพิ่นขอนะครับโดยการจับลูกปิงปองนะครับจับลูกปิงปองที่อยู่ตรงนี้ให้นะครับผมตัวเลขสิเป็นตัวไหนแบบใดนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อถ้าได้คอมเมนต์ครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนเด้อพี่น้องไปมึงรับชมกันครับคุณแม่ครับผม
สวัสดีใจดีใจกันทุกคนนะคะ
ครับน้องอิงจับให้ตัวไหนก่อนครับงวดบางนั้น
สองสองห้า
สองสองห้ารัฐบาล
กับสองสาม
กับสองสาม
จ้ะ
รัฐบาลประกาศตัวไหนก่อนบางหนึ่งนี่ห้าห้า
ห้าห้าล่าง
ครับ
ข้างบนมันออกหกสองห้า
หกสองห้า
จ้ะ
ไหนเขาว่าคุณแม่จุดธูปได้ตัวไหนเมื่อเช้านี่ตอนที่นี่ตอนอ่านะครับคุณแม่ดูแลศาลเด้อนะครับจุดธูปให้ โอ้ห้าสองตรงๆเลยพี่น้อง
หกห้าสอง
หกห้าสองนะครับห้าสองขันไปจับจับถือเลยแสดงว่าแม่นี่ก็ได้ไม่โศกหลายเติบอยู่ตัวนี้
มีโชคนี่ก็มีโชคไง
ครับผมไหนตัวไหนอีก
ยังไงสองสองห้าจุดทูบสองแท่ง
ตัวนี้สองสองห้า
จ้ะ
โอ้ สองสองห้านี่ตรงกันกับหนูอิงจับเลย
จ้ะ
ครับผมคุณแม่หมาน้ำเพิ่นบางหวดบางหนึ่งนี่
อันคุณแม่ไม่แต่เอาแต่ลอตเตอรี่
ครับคุณแม่เอาแต่ลอตเตอรี่ อ่านะครับนี่คุณแม่อันนี้สารเด้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี่สิให้คุณแม่เพิ่นจับอันนี้ได้เลยบ่ครับผมรัฐบาลนำได้บ่ครับผมเพื่อที่จะขอต่องวดเลย ในงวดวันที่สิบหกมีนานี่ครับผม ขอส่งต่องวดเลยเสียเอาไปให้เพียน้องเมืองใน YouTube นะครับคุณกับช้างอ่า
ขอโชคต่องวดเนาะ
ครับขอต่องวดเลยนะครับไม่รออั้นเลยนะครับนี่
แต่ว่านี่นี่อันนี้พูดตามตรงนะ
อ่าน ครับ ครับ
ถ้าจะเอาเลขทูบมาเอาวันพระดีกว่า
ถ้าเลขทูปถ้าเลขปิงปองเหรอได้ไหมเอาไปนะ
ถ้าเลขปิงปองได้อยู่ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะจับให้ดูนะคะจ้ะ
ครับผมอ่าสลับเลขปิงปองเด้อนะครับสลับแนวทางนะครับสลับเลขปิงปอง
โอเคค่ะ แป๊บนึงนะ
อ่านะครับคุณแม่ผู้ดูแลศาลนะครับเพิ่นจะขอแม่ฮันนี่นะครับ
เดี๋ยวเราขอนับจากตรงนี้ก่อน
ครับสลับสไลด์เข้ามาแล้วนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์เด้อนะครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับอ่า ลังขอเลยครับเด้อ
เอา
สาธุ
สาธุสาธุสาธุตรงที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้จงเปิดทิศเปิดทางให้ลูกเลยนะคะพร้อมกับองค์พระแม่ธรณีเปิดทิศเปิดทางให้ลูกด้วยวันนี้ก็เปิดอยู่นะคะแต่ลูกบอกว่าลูกอยากได้แต่สองหกสองหกสองหกอ่าเดินไปตรงนี้นะแม่ให้เดินไปตรงนี้
อ่าอ่าสองหกสองหกเด้อ
จ้ะเดินไปตรงนี้
อ่านะครับ
เดินไปตรงนี้นะคะ
ครับผม
อ่าให้จับตรงนี้นะคะ
ครับอ๋อ
จับนะคะนี่ค่ะจับตรงนี้นะคะ
จ้า
นี่ละไหไหแต่ไหแต่ไหนแต่ไรของแม่ลูก
ครับ
แต่เราก็บอกว่าเอาบอกทุกคนนะเรียกทุกคนว่าเอามาดูเรื่องเลขแม่ฮันนี่ให้ทุกคนเราจุดตัวนี้ได้เนาะ
จ้า
จ้ะ อ่ะขอขอบคุณนะคะทุกคน
อ่านะครับงวดวันที่งวดวันที่เท่าไหร่นะคุณแม่สิบหกมีนา
แม่เอ้ย งวดวันที่สิบหกมีนานะคะ
ขอต่องวดไม่รออั้น
ขอต่องวดไม่รออั้นขอต่องวดไม่รออั้นแม่จ๋า
อ่า อ่านะครับ
แม่คนสวยเอาเปิดหน้าเปิดตา
เอาเปิดหูเปิดตา
แม่ฮันนี่ศรีอีสานเอาเปิดหน้าเปิดตาอ่ะจับไปนะ ขอต่องวดเนาะ
พิมพ์สาธุสาธุแล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมพิมพ์คำว่าสาธุ ตัวนี้ เลขหนึ่งครับท่านผู้ชมนะครับเลขหนึ่งเด้อแม่ให้มาแล้วหนึ่งต่องวดเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับอ่าตัวแรกหนึ่งนะครับ อ่าตัวแรกหนึ่งเด้อคุณแม่ สาธุสาธุสาธุขอต่องวดเลยนะครับถ้าได้เห็นแล้วพิมพ์คำว่าแชร์ไว้เลยนะครับรอได้เลยนะครับ หนึ่งอะไร หนึ่งสี่ ใช่สี่ไหมแม่ เลขสี่ไหม
จ้ะ
เออเลขสี่ครับหนึ่งสี่เด้อนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับอ้าวตัว
อ้าวสิบอกเข้าเลขเพิ่นบอกเพิ่นเป็นที่สิบสี่แม่ฮันนี่เป็นลูกคนที่สิบสี่
ฮะ แม่ฮันนี่เป็นลูกคนเป็นอะไรนะ
สิบสี่เพิ่นเป็นบุตรคนที่สิบสี่
เป็นบุตรคนที่สิบสี่
พ่อแม่เพิ่นมีลูกสิบสี่คน
โอ้แม่ฮันนี่เฮานี่
ค่ะ
โอ้ครอบครัวเพิ่นนี่มีนับกันสิบสี่คน
อ่า
โอ้ อ่านะครับนี่ก็คือข้อมูลเด้อหนึ่งสี่แล้วนะครับต่อไปสามตัว นะครับ สามตัวบนงวดวันที่หนึ่งมีโอสิบสิบหกมีนาคม ของงวดไม่รออันเด้อนะครับ
งวดไม่รออัน
ครับ หนึ่งสี่แล้วสองตัวนะครับต่อไปเป็นสามตัวอ่าคุณแม่วางก่อนครับ อ่า
เราจับได้ตัวแรก
สามตัวได้ตัวไหน
สี่ นะ
อ้าว
มันก็เข้าแต่เลขเพื่อนหมดนะ มีแต่เลขแม่ฮันนี่หมดนะคะคุณ
หนึ่งสี่สามนะครับหนึ่งสี่สามเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับหนึ่งสี่สามเด้อพี่น้องนะครับหนึ่งสี่สามและแล้วเลขของแม่อันนี่ตัวไหนครับที่ว่าเข้ากับตัวเลขของแม่อันนี่
แม่นี่สามสิบเอ็ดปีที่จากไป
ครับ สามสิบเอ็ดปีที่จากไป
จ้ะนี่ไง
โอ้คนจริงลูกครับผม
ดูได้สามสิบเอ็ดปีที่จากไป
ครับ
แล้วก็เป็นลูกคนที่สิบสี่เลขมันวนอยู่ตรงนี้คุณ
โอ้ลูกคนที่สิบสี่
จ้ะแม่นี่เพิ่นเป็นลูกคนที่สิบสี่ลูกคนเล็ก
โอ
นี่เลขเพิ่นหมดนะเนี่ย
้ ครับ
นี่แหละเพื่อนเพื่อนให้นะให้ให้ทุกคน
ครับ
แต่เพื่อนอาจจะว่าเออให้ให้เราทำมาค้าขายเราก็ได้แต่สิ่งดีเพื่อนอาจจะบอกว่าเออลูก
ครับ ครับ
เอาไปบริเอาไป เผื่อแผ่คนอื่นตรงนี้นะเพื่อให้เราจับแล้วให้เราจุดเราก็ได้แต่ตัวตรงๆเนาะ
ครับ ครับ หนึ่งสี่นะครับตัวแรกหนึ่งตัวที่สองสี่ตัวที่สามสามนะครับผมนะครับแม่ฮันนี่เด้อมาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสี่สามนะครับท่านผู้ชมนะครับยังไงก็เป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทางนึกว่าวันที่สิบหกนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมอ่ะ
มีนาคม
ตามความเชื่อโบราณนะคะพระท่านเล่าบอกว่าเครือไม้ชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าเมืองลับแลป้องกันแล้วก็ทำให้ผู้ที่มีเจตนาไม่ดีเนี่ยหลงทางซึ่งเครือเขาหลงอันนี้เขาบอกว่าจัดอยู่ในประเภทว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าไหนถ้าเอาเครือเถาหลงเนี่ยมาปลูกไว้ก็จะเป็นสิริมงคลนิยมกันมาแต่โบราณแล้ว คนที่มีเครือเขาหลงอยู่ในครอบครองเขาบอกว่าจะทำให้มีเสน่ห์ได้รับเมตตาก็จะใช้รากต้นแล้วก็ใบของเครือเขาหลงเนี่ยมาประกอบพิธีสร้างพระผงพระเครื่องหรือเครื่องรางในด้านเสน่ห์เมตตาในจำนวนผงต่างๆที่นำมาผสมเนี่ยก็ต้องมีผงของว่านนี้ด้วยเสมอขาดไม่ได้เลยสำหรับสายเมตตามหานิยม
คุณแม่ครับผมคุณแม่ฝากถึงยังพี่น้องบ้างครับที่เพิ่นรับส้มอยู่นะครับผม
อ้าวขอฝากถึงทุกคนนะ
ครับ
ขอให้อยู่ดีมีสุขให้ได้ตรงนี้แหละผู้บุญบารมีแม่ฮันนี่ศรีสารพร้อมกับเจ้าที่เจ้าทางในพ่อดำขอให้ได้แต่สิ่งดีๆเพราะวันที่ยี่สิบหกเราเอาพระมาเก้ารูปตรงนี้
ครับ ครับ
ก็เขาก็บอกอยู่ว่า เพื่อนเหมือนบอกเพื่อนบอกว่าให้อยู่นะลูก
ครับ
แต่เราก็ให้คนอื่นไปเราเราอยู่ตรงนี้เราก็ได้แม่ก็ให้อยู่ขายลอตเตอรี่ขายเครื่องนี่แหละของไหว้ของอะไรก็ได้อยู่แต่เราก็ซื้อแต่สองหกสองห้าว่าเป็นเลขอันอันนี้คือไม่ชอบซื้อเลขอัน
ครับ อืม ครับ
ตรงๆนะก็ซื้อสองหกจ้ะสองหกสองหนึ่งซื้ออยู่แต่งวดนี้มันก็สวยนะคะคุณ
ครับ ครับ
สวยมาก
ในส่วนตัวคุณแม่นี่แม่ชอบตัวไหนอ่ะที่ที่ชอบเลยครับชอบในหนึ่งสี่สาม
ชอบเหรอคะ ชอบตัวนี้ค่ะ
ชอบตัวนี้เลยสามตัวนี้สี่สามหนึ่ง
ค่ะชอบ จ้ะ
อ่าสี่สาม
มันเข้าหมดไงไปดูได้นะเลขคน
นะครับครอบครัวของแม่ฮันนี่มีทั้งหมด
สิบสี่คน
สิบสี่คนแล้วก็การจากไปของแม่ฮันนี่ก็คือสามสิบเอ็ดปี
จ้ะสามเอ็ดปีที่จากไป
สามสิบเอ็ดปีที่จากไปนะครับเป็นเลขที่คล้ายคลึงแล้วก็เข้ามาหากันพอดีบรรจบพอดีนะครับโดยบังเอิญนะครับ
จ้ะ ค่ะ ทำไมโดยบังเอิญเราจับได้อย่างนี้
ครับโอ้สาธุสาธุนะครับ
จ้ะ ดูในเพจได้นะคะดูได้ดูได้จ้ะ
ครับ ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ
จ้า
นะครับถ้าได้เห็นแล้วพิมพ์คำว่ารอไปเลยสิบหกมีนานะครับ
จ้า
ขอบคุณคุณแม่มากมายครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ